สวัสดีครับ ไปด้วยกันที่คลิปนี้พาท่านมายังศาลาแก้วกู่ที่จังหวัดหนองคายกันครับ ที่แห่งนี้นะครับเกิดขึ้นจากนิมิตของปู่บุญเหลือนะครับ สุริรัตน์รูปปั้นเหล่านี้นะครับเกิดจากนิมิตของปู่บุญเหลือนั้นนะครับ ไม่มีการวางแผนคือออกแบบก่อสร้างก่อนเลยนะครับ จากนิมิตของปู่บุญเหลือสุริรัตน์นะครับ สร้างเมื่อพ.ศ. 2521 ครับ ทุกอย่างเกิดจากนิมิตท่านเลยนะครับ เพราะไม่มีการออกแบบอะไรมาก่อนนะครับ ท่านขึ้นกับสดๆเลยครับ ปู่ท่านเป็นคนคุมงานนะครับ ให้เป็นตามนิมิตอย่างที่ท่านเห็นนะครับ จากที่เห็นอยู่นี้นะครับ ตามความคิดของหลวงของปู่นะครับของปู่บุญเหลือนะครับ ต้องการให้หลายศาสนาเนี่ยมาอยู่ด้วยกันได้นะครับอย่างอุทยานแห่งนี้นะครับ เป็นอุทยานแห่งความหลุดพ้นนะครับ ตามความประสงค์ของท่านปู่บุญเหลือนะครับ นี่น่าจะเป็นพระพรหมนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่เป็นพระนาคปก พระพุทธรูปนาคปกนะครับ หลายหลายความเชื่อเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นะครับ เป็นอุทยานแห่งจิตวิญญาณของแท้ครับ ศิลปะหลายอย่างมีความใหญ่โตมากนะครับ เนี่ยรูปปั้นมีความใหญ่โตมากแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนด้วยครับ หลายศิลปะไม่เคยเห็นที่ไหน เนี่ยนะครับ ต้องใช้ตีความเอานะครับ อันนี้น่าจะเขียนพระพรหมพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปต่างๆ นอกจากนั้นแล้วยังมีเป็นคติธรรมนะครับ คติต่างๆ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ยนะครับ เรามาอ่านได้นะครับ เนี่ยให้เขียนเป็นภาษาอีสานนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าความเชื่อ ไม่ใช่ความเชื่อเขาเรียกเป็นสุภาษิตหรือข้อคิดต่างๆนะครับ ในเนี่ยที่บอกว่าสอนใจนะครับคติสอนใจครับเนี่ยนี่ต่างๆนะเดี๋ยวภาพรูปสิ่งที่แปลกๆนะครับในที่นี่เนี่ยครับอันนี้เทวรานี่พระแม่คงคาเนี่ยไม่เห็นที่อื่นเนี่ยพามาดูตรงนี้ครับ พระองค์นี้เนี่ยเป็นพระพุทธรูปยืนนะครับเนี่ยเห็นพระบาทไหมครับ พระบาทพระพุทธบาทเนี่ยมีไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ที่อื่นจะเป็นพระพุทธบาทแบบเป็นมงคล108นะหรือธรรมจักรหรืออะไรนะอันนี้เป็นหลายหลายความเชื่อเนี่ยปนกันนะตรงกลางน่าจะเป็นมาจากศาสนาฮินดูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับสัญลักษณ์คล้ายๆสัญลักษณ์โอม แต่ว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งของธรรมนะครับ ที่บอกว่าถึงการหลุดพ้นหรือไงเนี่ยครับเนี่ยในพุทธบาทของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยมีหลายอย่างนะครับนี่เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้พระนารายณ์แน่นอนนะเนี่ยพระนารายณ์ เนี่ยพระนารายณ์บรรดาบรรทมศิลป์บรรดา พระนารายณ์อยู่บน ทะเลน้ำนมนะครับทะเลน้ำนมคือ ยาบรรทมศิลป์คือนอนอยู่บนทะเลน้ำนมแล้วมีบัลลังก์นี่คืออนันตนาคราช มีพญาครุฑนะครับเป็นพาหนะในการเป็นยานพาหนะเนี่ยครับ เนี่ยบัลลังก์บรรทมศิลป์บรรทมอยู่บน บัลลังก์อนันตนาคราช นี่ได้พามาดู ปั้นอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปชมกันนะครับ ทางด้านนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้หลายคนเดานะครับว่าคืออะไรนะครับเนี่ย คงให้เดาว่าคืออะไรครับอันนี้คือ เดาออกไหมครับนี่ เอาอันนี้ก่อนอื่นดูนี่ก่อนอันนี้เป็นพระพุทธรูปปาง ชนะมารนะครับเนี่ยหลายคนคงจำได้ตอนชนะมารก็คือพระพุทธรูปปางมารวิชัย มี พระแม่คงคาเนี่ยเอ๊ะพระแม่ธรณีขอโทษพระแม่ธรณีเนี่ย หลั่งออกมานะหลั่งเรียกว่าหลั่งน้ำออกมา ล้างพญามารนี่พญามารนะมารผจญมารนี่พญามาร เนี่ยพญามาร มารผจญตอนพุทธองค์เจอมารผจญนะครับ แล้วพุทธองค์ก็เอามือชี้ไปว่า ให้พระแม่ธรณีเนี่ยเป็นพยาน ในบุญของเรานะครับบุญที่ ท่านเนี่ยทำมาพระแม่ธรณีก็ ผุดขึ้นมาจากแผ่นดินนะครับ หลั่งน้ำออกมาเป็นน้ำที่พุทธองค์ท่านเคยกรวดเคยบำเพ็ญมานะครับ เพื่อแม่ธรณีเป็นพยานนี่คือแม่ธรณีเป็นพยานในบุญกุศลของท่าน น้ำก็ไหลออกมานะครับล้างพญามารหมดเลยนะครับเนี่ย ล้างออกมาหมดเลยเนี่ยครับ เป็นปางมารวิชัยปางชนะมารนะครับ ก่อนตรัสรู้นะครับ ต่อไปดูอันนี้นะครับอันนี้คือ เดาได้ออกไหมครับว่าอันนี้คืออะไร นี่รูปอันนี้ ดูด้านนี้ครับ เดาออกไหมครับ นี่นะครับเจ้าแม่นาคีครับเนี่ย หรือเจ้าย่าทวดแอไข่นะครับ เนี่ย นี่ถ้าทำที่เขียนไว้นะครับคือ เจ้าย่าทวดแอไข่นะครับ นี่ครับ ขุนไทย แค่กับ ขุนเทืองนะครับ แอไข่ เนี่ย นี่แอไข่ย่าทวดแอไข่ กับขุนเทือง ตำนานนะตำนานเป็นตำนานนี่ ครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาชมกันต่อนะครับอันนี้ เดี๋ยวดูครับอันนี้คืออะไรนะครับตรงนี้เดี๋ยว นี่ครับนี่ตรงนี้ก็คือ อ๋อ พระพุทธองค์ปางประสูติครับเนี่ยพระปางประสูตินะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยปางประสูติเนี่ยครับ เนี่ยปางประสูติ พระนางสิริมหามายานี่พระนางสิริมหามายา ที่สวนลุมพินีวันนะครับเนี่ย พระโพธิสัตว์ประสูติออกมาครับ นี่ประสูติออกมา สวนลุมพินีวัน ส่วนอันนี้ก็ พระกัจจายนะนะครับหลายคนคงทราบอยู่ เดี๋ยวมากันต่อครับ อันนี้พระนาง สิริมหามายาเหมือนกันครับทรงสุภาพสุบินอ๋อนี่ทรงสุบินก่อนนะก่อนที่จะ พระโพธิสัตว์จะลงมา เกิดนะในครรภ์เนี่ย พระนางสิริมหามายาทรงพระสุบินฝันก่อนที่จะประสูติ
ต้องดูทางนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไป
ใช่ใช่ต้องเดินนี้เดินกลับบ้านมาไม่เป็นไร
ไม่เป็น
นี่อันนี้ นี่ตอนที่นี่ไงที่ม้ากันทกะตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะ ออกบวชเนี่ยออกผนวด
ตัดสินใจ
นี่ตัดสินใจออกผนวดนี่มี
จะออกผนวช มา
ขึ้นม้าคันธกะเหาะข้ามกำแพง วังออกมานี่มี นายอะไรนะนาย
กันทกะหรือเปล่าชื่ออะไร
ไม่ใช่นั่นม้ากันทกะมีนายฉันนะใช่ไหมนายฉันนะที่ทำไปด้วย
เอามากันทกะ เออเออใช่ใช่
ส่วนนี่ไงที่นี่ก็กุนี่เนี่ย ตัดสินใจบวชละผนวดละ นี่มาเรื่องมาตรงนี้เรามานี่ไงเห็นไหม มีเทวดามีใครเนี่ยมา คอยอนุโมทนา เนี่ยตอนที่ท่าน ส่วนนี้นายฉันนะเนี่ยที่ช้างใช่ไหมเอ้ยม้าไม่ใช่ช้างที่ เนี่ย เรียกว่าอะไรม้านะเขาเรียกว่าเลี้ยงม้าเหรอเขาเลี้ยงม้าหรืออะไร
ใช่คนเลี้ยงม้า
คนเลี้ยงม้าเนี่ย
เป็นคนเลี้ยงม้า
แล้วนี่ก็คือ ตอนที่พระองค์ท่านบำเพ็ญทุกขกิริยา นะลงทุกขกิริยา นะเห็นไหมใช่ไหมลง ที่ก่อนที่จะ หาทางสายกลางก็เป็นทุกขกิริยาจนกระทั่งเทวดาประดิษฐ์พินบอกว่า ตึงเกินไปก็ขาดหย่อนเกินไปก็ไม่สำเร็จ เนี่ยก็เลย บำเพ็ญทางสายกลาง อันนี้น่าจะทางสายกลางมันตรงนี้ทางสายกลางที่จะต่อกันมาเนี่ยทางสายกลาง นี่ครับ
มีนกด้วย
ไหน นี่เนาะน้องตัวเล็กน้องตัวเล็ก
มันตกมาจากรังหรือเปล่าอ่ะ
ให้มันตกมาจากรังเลยเนี่ย อันนี้นะครับคือกายนครนะครับเป็นรักของ พระบิดามารดานะครับแล้วก็ร่างกายของเรานะครับนี่เป็นคุณบิดามารดา อันนี้เทพบุตรคือคุณพระบิดาทางทวารผ่านเข้าเมืองกายนครนะครับเนี่ย ผ่านพระทวารนะครับ นี่ครับพาเข้าไป ไว้ในปากนะครับไปในร่างกายของเรานี่เข้าไปในร่างกาย นี่พระคุณของแม่คือมดลูกเนี่ยเหมือนเราเข้าไปเกิดใน มดลูก เนี่ยนะจากนั้นก็ จะสังเกตนะ เหมือนกับเราจะ เริ่มเติบโตขึ้นมานะครับตั้งแต่ นี่ เด็กนะวัยเด็ก ขึ้นมา ในชีวิตของเราวัยเด็ก เข้ามาถึง วัยหนุ่มสาวนะครับในวัยหนุ่มสาว วัยหนุ่มสาว แล้วก็มา มีความรักเนี่ยแต่งงานนะมีความรักแต่งงาน กัน ชีวิตที่หมุนไปตามโครงการคงเกวียนนะ แล้วจากนั้นก็อะไรเนี่ย มีกรรมให้ ตีกันด้วยนะเนี่ย ชีวิตมีปัญหาชีวิตต้องมีปัญหา ชีวิตมันมีปัญหา แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็แก่ตัวทั้งผัวทั้งเมีย เนี่ยลูกก็ไม่ได้ลูกก็ไม่ได้เลี้ยงเนี่ยลูกไม่ได้เลี้ยง ชีวิตมีปัญหามาลูกไม่ได้เลี้ยง ในสุดท้ายก็ตายครับเนี่ยกองฟอน นี่เขากองฟอน เชิงตะกอน นี่อันนี้เป็นเทวาลัยพระแม่อุมานะครับ ราชินีสามโลก ประปั๊มอสูรกรรมสูรนะครับ หรือแม่กาลีเนี่ยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นพระศิวะนะครับ ในผู้เป็นใหญ่แห่งเทพทั้งปวงนะในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็น รูปปั้นขุนเทืองนะครับ ขุนเทือง ขุนเทืองนี่คือ เขียนว่า พญา กาลนาคนอนกินครับขุนเทือง ต่อไปเราจะพาเข้าชม ภายในศาลานะครับ อันนี้เป็น สำนักพุทธสมา พุทธ มามกะสมาคมจังหวัดหนองคายด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมภายในศาลากันครับ จะพาเดินขึ้นข้างบนกัน นี่ครับ ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนศาลา นี่มีเทพเจ้า พุทธพราหมณ์ฮินดู นี่เป็นพระครับ มีเทพเจ้ากับพระสลับกันไปนะครับ ชั้นนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูครับมีชั้นนี้มีอะไรบ้าง น่าจะเป็นพระเก่าครับนี่อยู่ นี่ครับ นี่เป็นพระเก่านะครับ ต่อไปพาขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ พาขึ้นถึงชั้นบนสุด ด้านบนนี้เป็น เทพเจ้าฮินดูนะครับนี่เทพเจ้าฮินดู เทพเจ้าฮินดูสลับกับพระครับ ผมจะพาขึ้นไป ชมทุกชั้นนะครับไปถึงชั้นบนสุดนะครับ นี่มองเห็นทิวทัศน์ของ บริเวณศาลาแก้วกู่นะครับธรรมอุทยานแห่งนี้ ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ มีพระอยู่นะครับ นี่ร่างชั้นบนสุดแล้ว อันนี้มีร่างของ ปู่บุญเหลืออยู่นะครับเนี่ย นี่รูปของปู่บุญเหลือครับ ผู้สร้าง ศาลาแก้วกู่แห่งนี้นะครับ นี่ครับ จนถึงนี้ครับ หน้าของปู่บุญเหลือนะครับ นี่อยู่ด้านในครับเนี่ย นี่รูปวาดของหลวงปู่บุญเหลือ นี่อันนี้ต่อไป นี่ไงเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอธิษฐาน บรรพชาแล้ว ก็มีไม่ได้เสาะแสวงหาครูบาอาจารย์เนี่ย อันนี้เนี่ยไง คนตรัสรู้เนี่ยก็ มีธิดาพญามารเนี่ยธิดาพญามารมา พยายามมา หลอกล่อเห็นไหมให้ไม่สำเร็จให้มาเพียรไม่สำเร็จเนี่ย ธิดาพญามาร มาล่อลวง แต่ก็เอาชนะไม่ได้ แล้วมาตรงนี้มาตรงนี้ อันนี้ อันนี้ตอนไหนหรือไม่ตอนนี้เนี่ย มียักษ์ด้วย ยักษ์สองตนสาตาคิริยักษ์
ไม่รู้เหมือนกัน
และอะไรเนี่ย เนี่ยตายักษ์พร้อมด้วยบริวาร ออกจากพิภพของตนแล้วขึ้นมานี่ต้องไปดูทางพุทธประวัตินะเพราะไม่ตอนแล้วก็ไม่รู้นะ
ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่คุ้นเลยตอนนี้นี่ไงสองตนนี้ก็อีกตนหนึ่งเหรอ
เพราะอันนี้พอรู้อยู่
คืออะไร
ที่ปางพังพระนอนนะแต่มันที่ปราบอสุรินทราหู
ยังไง
ก็คือไม่ใช่ปราบก็คือว่า จะมาโปรดอสุรินทราหู อสุรินทราหูเนี่ยเป็นยักษ์ที่ตัวใหญ่มาก ทีนี้ก็ไม่กล้าไปหาพระพุทธองค์เพราะว่าตัวใหญ่มาก
อืม
กลัวใหญ่กว่าพระพุทธองค์หรือยังไงเนี่ยแหละพระพุทธองค์เขาบอกโอ้ยไม่ต้องห่วงเพื่อปราบพยาหรือยังไงเนี่ยพระพุทธองค์ท่านบอกโอ้ถ้าท่านเข้า ปราบอัธยาพระอัธยาของอุทิราหูว่าอุทิราหูเนี่ยก็กลัวว่าตัวใหญ่เกินไปจะสูงเกินไปใช่ไหมเกินพุทธองค์พระพุทธองค์แล้วก็เนรมิตองค์ให้ใหญ่กว่าเลย
อืม อ๋อ
ถ้ามีที่อานุภาพว่าใหญ่กว่าอสุรินทราหู
อืม
นี่ไงเห็นไหม
อืม
ใหญ่มากเนี่ย เนรมิตองค์ให้ใหญ่จนอสุรินทราหูได้กราบไหว้ได้
ยักษ์เขาไม่สามารถทำตัวเล็กได้เหรอ
ก็คงอย่างนั้นนะมั้งเนี่ย แต่รู้นะใช่ก็นี่เป็นปางของพระนอนคือปางนี่แหละ ที่มาของปางสายญาติ แล้วอันนี้ ปางอะไรเนี่ยอันนี้
มันก็ไปกิน
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้วนี่มัน มีทั้งยักษ์ทั้ง อะไรนะอันนี้ไม่รู้นะตอนนี้ไม่รู้ เขาเนื้อสวยมันจะทำอันนี้ต้องไปดูในพุทธประวัติกันเนี่ย นี่อีกนี่เห็นไหมเนี่ยอ๋อนี่ปลดพระนางพิมพายโสธรา พระมเหสีท่านตอนที่ท่านยังไม่ออกบวชไงตอนที่เป็นชาวสุริยะเนี่ย โปรดพระนางพิมพา
อืมอันนี้ท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนี่ไง
เป็นพระเจ้าแล้ว ก็ไปโปรดตอนที่เป็นพระนางพิมพาตอนที่ท่านยังไม่บวชไง
อ๋อหมายถึงพระนางพิมพายังไม่บวช
ไม่ใช่หมายถึงตอนเป็นภรรยาตอนเป็นมเหสีตอนที่ท่านยังไม่บวช
อ้าว อ๋อโอเค แล้วพระนางพิมพาท่านได้บวชไหมต่อไป
ตอนหลังท่านก็มารู้ธรรมนะ
โอ้บรรลุธรรมเหรอแต่ไม่ได้ออกบวชใช่ไหม
ออกบวชด้วย
ออกบวชด้วยเป็นภิกษุณีอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อืม
พระพิมพาเป็นน่าจะเป็นภิกษุณีองค์แรกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย จนบรรลุธรรมนะ เนี่ยพระนางพิมพาก็บรรลุธรรม พุทธองค์ธรรมาโปรด นี่อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะเนี่ย อ๋ออันนี้พระอินทร์มั้งเนี่ย พระอินทร์ อินทราธิราชส่วนอันนี้ นี่อะไรเนี่ยมี
มีเด็กด้วย นั่นไงเอกอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนเนี่ยมีนี่ไอ้นี่ครับซ้ายมือในใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องลองไปอ่านดูนะครับเนี่ยอ่านเองเนี่ย
อ่า
นี่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นี่ ต่อไปต่อ นี่พี่ปราบนี่ไงนี่ในบทพาหุงก็มีไหมอันเนี้ย
คืออะไร
บทสุดท้ายเนี่ย พระกาพรหมหรือเปล่า
ปราบยังไง
หรือ ที่ว่าพระกาพรหมเนี่ยที่ว่า
ต้องปราบด้วยเหรอ
มีทิฏฐิ
อ๋อ
เข้าใจผิดอะไรเนี่ยแหละเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะ มิจฉาทิฏฐิหรือไงนี่แหละพระกาพรหมใช่ อนุเคราะห์เนี่ย ให้ใครทิฏฐิมานะ ใครที่มีมิจฉาทิฏฐิไงคิดว่าพระองค์คิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นอะไรนะเป็น คิดพระกาพรหมคิดว่าตัวเองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า มีมิจฉาทิฏฐิอ่ะ คิดว่าตัวเอง มั่นมากอะไรนะคิดว่าตัวเองแบบ นิพพานแล้วหรือยังไงเนี่ย
อืม
ก็ปราบเนี่ย พระกาพรหมให้คลายทิฏฐิออกไปได้
อืม อ๋อ
โดยเนี่ยไม่ซ่อนนะให้พระพรหมเห็นเล็กก็ได้อยู่บนมวลผมพอให้พระกาพรหมให้หาพระองค์ให้เจอหาไงหาไม่เจอ พ้นท่านเป็นเหมือนเป็นเส้นผมอยู่ในพระกาพรหมหาไงหาไม่เจอ
อืม อ๋อแล้วยังไงต่อ แล้วเขาคลายทิฐิได้ยังไง
ก็เนี่ยแหละ แล้วใครทิฏฐิก็สุดท้ายเขาบอกโอ้ยก็มีจิตนะว่า มีเนี่ยแล้วก็ฝึกแล้วก็เทศนานี่แหละเทศนาจนกระทั่ง
เทศนายังไงจำได้ไหม
เนี่ยฟังกำหนดด้วยปัญญาเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็บรรลุธรรมนะเป็นว่า ท่านบรรลุธรรมที่หลังแล้วกันจำรายละเอียดไม่ได้หรอก
โอเคแล้วก็ไปหาอ่านดูไปศึกษาดู
นี่พระมาลัยปลดนรกปลดสัตว์นรกพระมาลัยคือพระผู้ลงปลดสัตว์นรก องค์ไหนที่ลงไปปลดสัตว์นรกองค์นั้นชื่อพระมาลัย
อ๋อไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อไม่ใช่
พระมาลัยคือชื่อของท่านอ๋อ ก็คือพระอรหันต์ที่ลงไปโปรดสัตว์นรกเหรอ
ใช่
ก็เลยจะเรียกว่า
ใช่
พระอะไรนะ
พระมาลัย
พระมา
นี่องคุลิมาลปลดองคุลิมาลคนรู้จักนะองคุลิมาลในดังมากนะเนี่ยองคุลิมาล
ก็นั่นไงที่แบบจะไปฆ่าแม่ตัวเองไงเอานิ้วไงสุดท้ายพระพุทธองค์ก็เลยต้องไป
โปรดใช่จน
ห้ามก่อน
กระทั่งองคุลิมาที่เดิมที่ชื่ออหิงสกะนะเขาก็
ใช่
เอานิ้วมาเนี่ยตัดใช่ไหมฆ่าใครก็ตัดนิ้วมาร้อยคอใช่ไหมล่ะด้วยความหลงเชื่ออาจารย์หลอกไว้
แต่ก็สามารถบรรลุธรรมได้
แต่ก็ไม่รู้ทำได้
แต่เป็นพระอรหันต์ได้
ใช่ใช่
แต่ว่าก็โดนปาก้อนหินใส่อยู่เหมือนกัน
ก็ตอนนั้นก็คือความกรรมเก่ายังอยู่
ก็เหมือนแบบว่าใครใครปาอะไรก็ถูกหมดเลย หัวปลาข้างแตก
ว่าก็ ว่ากรรมเก่าท่านยังอยู่
หัวแตก ใช่แต่ว่าท่านน่ะแบบ
แต่ท่านไม่ทุกข์แล้วท่านพ้นทุกข์แล้ว
ใช่ท่านพ้นทุกข์แล้ว
ท่านพ้นทุกข์แล้วท่านบอก
ก็คือแบบเหมือนกายไม่ใช่ของตัวเองอะไรแล้วไง
ใช่
ก็เลย
อันนี้นี่ใครรู้จักนะปางนี้ปางป่าเลไลเขารู้จักนะเนี่ยนะมีปางป่าเลไลคือมีอะไรนะมีช้างกับมีลิงอยู่เนี่ยเขาเรียกพระปางป่าเลไล คือระหว่างนั้นน่ะสงฆ์เนี่ย เกิดขึ้นที่สงฆ์เขามีแบบเขาเรียกว่าเป็น มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในหมู่สงฆ์ท่านบอกโอ้ยอย่างนี้ไปอยู่ ออกมาเนี่ยในป่า ตอนนั้นน่ะเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยเอามาปีกออกมาในป่าดีกว่า ก็ได้ มีช้างกับมีลิงเนี่ยมาคอย ดูปฏิบัติดูแล นี่อันนี้อะไรเนี่ยที่
ถ้าไม่เคยทะเลาะกันในหมู่สงฆ์ด้วยหรอ
มีใครขัดแย้งกันนี่แหละเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ
ก็คือมาในป่าเลย
ใช่หมู่สงฆ์หมู่ไหนนี่แหละ
อ่า
โอ้ยนี่อะไรมีหมามีงูด้วยนะเนี่ย อันนี้ถ้าเป็น อันนี้พระโพธิสัตว์อันนี้ไม่เกี่ยวกับพระพุทธองค์แล้วนะ
ไม่เกี่ยวกับ
เป็นพระโพธิสัตว์ นั่นเป็นชาติหนึ่งของพุทธองค์ในอดีตนะ
เป็นไปได้นะแม่ก็ไม่แน่ใจ
ก็คือเป็นพระโพธิสัตว์แต่พระโพธิสัตว์
ไม่เหมือนเป็นเรื่องอะไรสักเรื่องนะเนี่ยมี
ก็นี่ไงเขาเขียวเทวดาเรื่องของพระโพธิสัตว์เนี่ยพระบารมี เนี่ยถ้าพระบารมี สำหรับคลิปนี้ จบลงแต่เพียงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนช่องไปด้วยกัน Variety กันด้วยครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ